สถานีบ้านโตที่สถานีบ้านโตกทางตาวันะปถึงด้านซ้ายของขบวนรถตรวจและมาตรัอันตายากข้าวที่ลงจากขบวนรถและตรวจตรวจสอบที่ของสังตะวันจากข้าวที่รอขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถสอบที่สถานีบ้านโตกี่าตราที่อยู่สถานีเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกสองท้นทางสถานีสวนสดบริษัทุดท้ายค่ บริเวณข้อต่อของขบวนรถเอกที่เดินสารเนื่องจากท่าานจะได้รับอัตราไมยดีได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วได้หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสิงห์งำจังหวัดอุบ 好，打卡。